เห็นคลิปนี้ตอนเวลาเท่าไหร่กันคะ ไปกันต่อ นี่ไงมีคนถามมาเยอะ เมื่อไหร่พี่แนนจะแต่งตัวเป็นผู้หญิงคะ ไอติมนางก็จัดให้เลยแก ยิงคนมั่นแบบเน็ตกระตุกไปหนึ่งแมตช์ฉ่ำพบชายแต่งกายคล้ายหญิงหนึ่ง ฉันถามนางนะแกทำไมช่วงนี้เธอชอบเล่นตัวผู้หญิง นางบอกว่ามันพลิ้วดี แปลกเนาะผู้ชายชอบเล่นตัวผู้หญิง ผู้หญิงชอบเล่นตัวผู้ชายแบบแกล้งๆแล้วก็คนที่ถามว่าเมื่อไหร่จะ test clan คะเอาจริงๆพี่อยาก test มากแต่ช่วงนี้ stream พี่โดนปิดกั้นหนักมากไลน์มันไม่ feed แต่แกก็เลยไม่สามารถ test คนได้นะช่วงนี้ พอไอติมนางเล่นตัวผู้หญิงมันดูสบายตาขึ้นเยอะเนาะแกมันดูไม่ค่อยเวียนหัวเท่าไหร่แล้วดูเหมือนข้างหน้าจะมีคนแกอะวิ่งไปแบบเปรี้ยวๆมันๆดูซิจะได้ไหมอาล่วงไปหนึ่งแบบเก๋ๆซึ่งจับใจจูสับแบบตัวพ่อตัวแม่จริตกระโดดลงแบบมันๆเราเจอคนอ้าวแล้วยืนนิ่งทำไมออกกดทัศยาแล้วก็ปาดล่วงไปอีกหนึ่งแกเลิศเกินจริตกระโดดลงมา stun หนึ่งวิเพื่อเช็คความสวยอ่ะกลับมาที่เดิมอีกแล้วงงมากแล้วดูเหมือนจะมีคนอยู่ข้างนอกนะแกก็เลยวิ่งสวนกันมาแล้วก็ใช้โฮก้อนปาดล่วงไปขาฉ่ำอยู่เวลาอีติมยิงคนล้มนางจะชอบพูดว่ามั่นเหรอเปรี้ยวเหรอแบบนี้แกอ่ะไกลๆตรงนั้นใช่คนหรือเปล่ายืนนิ่งเอาอะไรอ่ะแกนิ่งเวอร์อะล่วงไปเลยสิคะนิ่งเกินน่าจะกำลังรีกล่องแบบมั่นๆไงอ่ะแล้วก็วนกลับมาที่เดิมบ้านหลังเดิมหอนาฬิกาเดิมๆรู้ชะตากรรมนายเสื้อฟ้าน่าจะไปไม่รอดแล้วแกไปตรงอื่นบ้างค่ะอยากเห็นอะไรใหม่ๆเนาะแต่มันยังไม่จบแค่นั้นนะสิดูเหมือนว่าข้างบนจะมีคนแกอ่ะปล่อยโดรนมาละอยู่ชั้นสามค่ะคุณคุณนะพ่อหนุ่มคนนี้ใช่พ่อหนุ่มยืนนิ่งไหมอ่ะยืนนิ่งเวอร์น่าจะเป็นตี้เดียวกันกับหนุ่มชุดฟ้าเพิ่งชุบนางลงมาไงเมื่อกี้กำลังยืนพันยาแบบมั่นๆก็มีเจวิ่งขึ้นมาแกแล้วก็ไปไม่รอดค่ะโดนดับมั่นแบบแกล้งๆบ้านหลังนี้ก็คือเฮียนเวอร์จริตพบชายแต่งกายคล้ายหญิงอะเนาะแม่ดูเหมือนข้างหน้าจะมีคนแกจับ เอ เค มังกรอัพเวลเจ็ดมาแล้วก็ปาดหัวไปเลยสิคะล่วงแบบมันๆเปรี้ยวๆเก๋ๆจริตแสงไฟวิญญาณมังกรออกจากล่างเวอร์อานางเปลี่ยนที่เล่นแล้วแกไม่อยู่หอนาฬิกาละตรงนั้นมีคนไกลๆอ่าเห็นแล้วใช่ไหมอ่ะมันยังมองไม่ชัดขอใกล้กว่านี้แล้วกันยังไงคะมองชัดหรือยังอ่ะยังอีกเหรอขอใกล้กว่านี้อีกเนาะเดินเบาๆสิไอติมเดินเบาๆเดี๋ยวเขารู้ตัวอาแล้วหัวแตกไปเลยสิคะหัวแตกแบบไม่รู้ตัวฉ่ำจริตนางหลอยเวอร์เห็นนางบอกว่าข้างล่างนี้คนยังไม่หมดน่าจะมีคนอีกแกข้างหน้าไอวอลนี่แหละเจอแน่หนุ่มเสื้อขาวไปไม่รอดแล้วค่ะหมดตี้ไปเลยสิคะมันเหรอเปรี้ยวเหรอและแล้วก็วนกลับมาเล่นที่เดิมอีกแล้วค่ะเฮ้ยตีมข้างนอกหน้าต่างมีอะไรตีมอ๋อมีคนหัวแตกไปสิแล้วอาเจ้ข้างล่างแต่งตัวคล้ายกันมากงงลมคู่แบบไอติมจริตสาวเปรี้ยวบอกเลยบ้านหอนาฬิกาหลังนี้คือเฮียนจริงแกขิดกันเยอะเวอร์คนก็เยอะโถมกันฉ่ำเลยแกดูเหมือนเพื่อนสาวจะไปไม่รอดแล้วล้มหนึ่งแล้วข้างล่างไกลๆตรงนั้นก็ล่วงไปเลยสิคะยิงทีเดียวงงมากเพื่อนสาวขอเหยียบหน่อยนะนี่ไงนางตัวต้นเรื่องที่ซุกอยู่ใน ice wall แกถึกมากชุลมุนวุ่นวายกันเวอร์อายังไงเพื่อนสาวขอเหยียบอีกรอบอายิง ทะลุหน้าต่างล่วงไปเลยสิคะแบบเปรี้ยวๆมันๆคนยังไม่หมดนะคะอย่าเพิ่งชะล่าใจบ้านหลังนี้ก็รู้อยู่ว่าคนมันเยอะแก ที่มาของคำว่าบ้านหลังเดียวเล่นทั้งเกมจะชุบตัวเองไม่ได้หรอกค่ะรีบมาซ้ำแบบแกล้งๆก่อนแล้วพุ่งมาแบบมั่นๆยิงหัวหนึ่งแต่ไม่ล้มแกต่อด้วยโฟก้อนยังไงก็ล่วงค่ะไปไม่รอดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ก็คือเหลือสองสองแล้วนะคะทั้งแมปเหลือกันสี่คนมาดูกันว่าจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่าอ่ะที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยพบชายแต่งกายคล้ายหญิงชื่อว่าไอติม